สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฮลั่น เป็นเศรษฐี ส่งท้ายปี 2 สามีภรรยา รถพุ่มพวง เป็นเศรษฐีส่งท้ายปี พ่อมาเข้าฝันให้ 12 ล้าน ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 819068 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 979591 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 419547 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 36 ล่าสุดที่สถานีตำรวจภูธรบึงนาราง จังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกกฤติกร ปานผล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบึงนาราง ได้แสดงความยินดีหลังลงบันทึกประจำวันให้นายปรีชาอายุ 45 ปี และนางสุรินทิพย์ การภักดีอายุ 41 ปี หลังจากที่นำลอตเตอรี่หมายเลข 819068 ชุดที่ 37 วันที่ 30 ธันวาคม 2564 จำนวน 2 ฉบับ มูลค่าเงินรางวัล 12 ล้านบาท มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นางสุรินทิพย์เปิดเผยว่าที่ผ่านมาตนลำบากมาอย่างมาก เนื่องจากต้องเดินทางไปขายของในกรุงเทพ โดยใช้รถเร่ขายของแบบรถพุ่มพวง ตนซื้อลอตเตอรี่จากคนจังหวัดพิจิตรด้วยกันที่ไปขายลอตเตอรี่อยู่กรุงเทพ โดยซื้อเลขอายุของพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้พ่อมาเข้าฝันว่าอยากได้ที่ดิน และพาตนเองไปหาซื้อที่ดินหลายแปลง ซึ่งตนเองไม่เข้าใจว่าพ่อจะซื้อไปทำไม เพราะที่ดินก็มีแล้ว และพ่อก็จากไปแล้ว จึงได้ตัดสินใจซื้ออายุของพ่อคือ 68 ตอนนี้ดีใจมาก และยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนอะไร คงต้องจัดงานศพ100 วันของพ่อให้เสร็จสิ้นก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ